ทนามีสัญญาสังขารมีวิญญาณหรือว่าเรียกว่ามีขันธ์ห้า เนี่ยจึงทำให้มนุษย์เป็นผู้ที่ มีโอกาสที่จะได้ทำ คุณงามความดีทำกุศลผลบุญ มากกว่าสัตว์อื่น เนี่ย พูดถึงสัตว์ที่เป็นชั้นสัตว์ในชั้นสุคติภูมิ พรหม เทวดาลงมาถึงมนุษย์เนี่ย และต่อไปก็ต่ำลงมากว่ามนุษย์ก็คือ สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานเนี่ย จะไปทำบุญได้ไหมล่ะ มีโอกาสที่จะไปทำบุญได้ไหมสัตว์เดรัจฉาน หมูหมากาไก่วัวควาย เกิดมาก็ รับใช้กรรมอย่างเดียวจะไปไหว้พระสวดมนต์จะไปรักษาศีลเหมือนเราที่ทำทุกวันตอนนี้ก็ทำไม่ได้เพราะว่า ศักยภาพโอกาสและ สิ่งต่างๆที่มันไม่อำนวยให้ ดังนั้นมนุษย์จึงจึง จึงทำได้ ทำทำดีก็ได้ ไม่ทำ ก็ไม่ได้ อยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่มนุษย์นั่นเอง นอกจากมนุษย์ทำและทำแล้ว <coughs> มนุษย์ยังสามารถแบ่งปันยังเผื่อแผ่ เผื่อแผ่ด้วยความเมตตา ทำไมเราทำได้แล้วเราเราถึงแผ่เมตตาให้คนอื่น ก็เป็นมนุษย์เป็นผู้ที่มีความ มีมีความเป็นกลาง มีเมตตาอยู่ในจิตในใจ คนที่มีเมตตาแล้วก็ปรารถนาอยากจะให้คนอื่นมีความสุขด้วย เราทำบุญทำกุศล ทำได้แล้วเราก็ยังนึกถึงคนอื่น นึกถึงคนที่อยู่ข้างเคียงเรา บรรดาพี่น้องลูกหลานที่ยังมีชีวิตร่วมกัน หรือแม้แต่ ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง เราก็มีความเมตตาต่อเขานั่นก็คือ ทำบุญแล้วก็แบ่งปันกันไป นอกเหนือจากนั้น ก็ ยังเผื่อแผ่ไปถึง ดวงวิญญาณที่ท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ย <coughs> ดวงวิญญาณของท่านที่ล่วงลับไปแล้วก็มี พวกไหนบ้างล่ะดวงวิญญาณที่เขาล่วงลับไปเนี่ย อาจจะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ แต่ลองลองนึกดูว่า คนเราพอสิ้นลมหายใจไปแล้วนี่ ลูกหลานทำบุญให้วันสองวันเจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวัน ก็จบ ผ่านไปเลย นอกจากนั้นก็ไม่ได้อีนังขังขอบไม่ได้คิดถึง ไม่ได้คิดว่าเออดวงวิญญาณเหล่านั้นท่านมีบุญที่จะไปต่ออีกหรือเปล่า ท่านทำของท่านมาไว้ดีหรือยัง แต่ถ้าท่านทำของท่านไว้ดีแล้วก็สบายใจ แต่ถ้าหากว่าดวงวิญญาณดวงไหนที่ยังขณะมีชีวิตอยู่นี่ ยังไม่เคยทำกุศลให้แก่ตนเองทำแต่อกุศล ดวงวิญญาณดวงนั้นก็จะต้องอยู่ในภพภูมิของสัตว์ที่ต่ำลงไปกว่ามนุษย์อีก ต่ำกว่าสัตว์ที่เดรัจฉานอีก นั่นก็คือดวงวิญญาณที่ จะต้องไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นภูตผีปีศาจเป็นสัตว์นรกไปนี่ก็คือดวงดวงดวงวิญญาณ ใน ในชั้นต่ำลงไป นะทีนี้ นี่แหละก็คือที่ที่จะพูดคร่าวๆให้ฟังก็คือ มาทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่อยู่ในชั้นต่ำนี่แหละเพราะว่าพวกท่านเหล่านั้นพวกเขาเหล่านั้น เราไม่รู้ว่า ท่านมีบุญที่จะ อุปถัมภ์อุปถากให้อยู่ในภพภูมิ อย่างมีความผาสุกได้บ้างหรือเปล่า เป็นเปรตก็เป็นเปรตในชั้นไหนก็ไม่รู้ในสิบเอ็ดเปรตเนี่ย เป็นเปรตก็ต้องไปหาอยู่หากิน หากินเสลดกิน กินของเน่าของเสียบางเปรตก็ ไม่มีปากไม่มี ไม่มี อะไรที่จะไป สามารถที่จะไปบริโภคได้ จับหินคิดว่ามันเป็นข้าวมันก็เป็นดินไม่ใช่ มันไม่ได้กิน ตำนานของเปรตนี่ก็มันก็มีอยู่ ดังนั้น พี่น้องลูกหลานนี่แหละจะต้องเป็นผู้ทำให้ตามส่งให้ อุทิศบุญให้ ถ้าหากว่า เราลองหลับตาดูพ่อแม่เราปู่ย่าตายายของเรา ป่านนี้อยู่ตามต่างจังหวัดอยู่ตามบ้านนอกคอกนานี่ จะได้กินอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ รอแต่ลูกหลานพอถึงวันเขาจะทำบุญตามไปให้ก็ไม่เห็น เห็นแต่ลูกหลานคนอื่นเขาอุทิศบุญให้ พ่อแม่ที่อยู่เบื้องหลังก็น้อยอกน้อยใจ บางทีก็ เมื่อน้อยใจก็เกิด เกิดความ เกิด เขาเรียกว่าอะไรล่ะเกิดความทุกข์เกิดความวิตกเกิดความกังวล น้อยอกน้อยใจก็ใส่ร้ายป้ายสีด่าว่าลูกว่าหลานไม่อีดำ ไม่ดูดำดูดี กูตายมาไม่รู้กี่ ปีกี่ กี่ชาติมันไม่เคยทำบุญหากูสักที <laughs> อย่างนี้เป็นต้นในที่สุดก็เกิดการอาการสาปแช่ง ถ้าลูกหลานมันเป็นอย่างนี้อย่าให้มันได้ดีได้ดีอย่าให้มัน ร่ำมันรวยอย่าให้มันมีความสุขความเจริญอะไรทำนองทำนี้ก็อาจจะเป็นไปได้จาก ทิฏฐิที่เคยมีอยู่ แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่า ปู่ย่าตายายของเรานี่คิดถึงลูกหลานได้โอ้ลูกหลานมันอาจจะยากจะจน มันอาจจะไม่พออยู่พอกินเนาะ เอออะไรอะไรก็อโหสิกรรมให้มันเถอะ เออถ้ามันพออยู่พอกินมันก็คงจะทำบุญให้เรานั่นแหละ เออเหมือนวันนี้ที่ญาติโยมมานี่ก็มาทำบุญ เออเขาก็คงจะนึกถึงเราอยู่บ้างนั่นแหละ เมื่อทำบุญ ด้วยการถวายข้าวปลาอาหารถวาย น้ำท่าถวายเสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่าปัจจัยสี่ คือ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เรียกว่าเป็นปัจจัยสี่ แต่ปัจจัยในการทำบุญในวันสากเนี่ย ส่วนใหญ่ บรรพบุรุษจะเน้นไปทาง อาหารการกิน ส่วนแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนหนึ่งอาหารการกินนี่นำมาทำบุญใส่บาตร เลี้ยงดูพระสงฆ์องค์เณรผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ประพฤติในพระพุทธศาสนา เรียกว่าให้กำลังให้กำลังแก่พระสงฆ์ นี่ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือ ทำบุญใช้หนี้ให้กับบุพการีนี่แหละ ให้พ่อแม่ของเราที่ล่วงลับไปแล้วก็อุทิศบุญให้ ส่วนที่สามก็คือให้ กับดวงวิญญาณภูตผีปีศาจนี่แหละที่เรียกว่าเอาไป บุญเดือนเก้าเข้าประดับดินบุญบุญเดือนสิบบุญข้าวสาก บางท่านก็ห่อข้าว โดยเฉพาะตามชนบทเนี่ย ห่อเป็นข้าวห่อเล็กห่อใหญ่ สุดแท้แต่กำลังที่เราจะทำได้ ห่อเอาไป ฝากไปต้อน เอาไปฝาก กับพี่กับน้องกับญาติผู้หลักผู้ใหญ่ เอาไปให้ท่านได้กินได้อิ่มหนำสำราญบ้าง พ่อแม่ที่เราพึ่งพาอาศัยท่านมา ท่านเคยดูแลเรามาก่อนเราก็ตอบแทนบุญคุณให้ ส่วนที่สี่ก็คือเอาไปไหนล่ะเอาไป นี่แหละเอาไป หยอดไปยายไปไว้ตาม ตาม ต้นไม้ เขาเรียกว่าห่อข้าวสาก ห่อเล็กๆห่อมีขนมนมเนยมีข้าวมีปลามี อาหารหวานอาหารคาวสุดแท้แต่ห่อเล็กห่อใหญ่ได้ก็เอาไปห่อ ห่อแล้วก็เอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้ ตามทางสามแพร่งตามอะไรต่างๆด้วยปรารถนาว่าอยากจะให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้กินจริงๆก็คือดวงวิญญาณนั่นแหละได้กินแล้วล่ะที่เราตั้งจิตตั้งใจให้ แต่ไอ้ที่ได้กินจริงๆอีกประการหนึ่งก็คือ นกหนูหูปีกที่อยู่ตามต้นไม้ใบหญ้านั่นแหละมันก็ได้กินไปด้วย นี่เรียกว่าเป็นความเมตตาจากมนุษย์ มนุษย์มีจิตใจเผื่อแผ่ เอาไปเผื่อแผ่ให้สัตว์มนุษย์ให้ให้สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายทั้งปวง ในโลกที่อยู่ร่วมกันเนี่ย ได้อยู่กันอย่างมีความผาสุกมีความร่มเย็น เมื่อ เราให้นี่ก็ถือว่าเป็นทาน เมื่อเป็นทานแล้วจิตใจของเรานี่ ก็ชื่นบาน ไม่คิดวิตกกังวลไม่คิดว่าเออให้ไปแล้วก็ เสียดายอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าให้ไปแล้วยังเสียดายอยู่ มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้เราจะต้องดูลิมิต ดูกำลังดู ดูกำลังทรัพย์ดูกำลังตัวเองว่าเราทำได้มากทำได้น้อยแค่ไหน ก็ตรงนี้ก็ให้อยู่ในดุลพินิจของญาติของพี่ของน้องของญาติของโยมของเราเช่นเดียวกัน อันนี้พูดคร่าวๆให้ได้ฟัง ประเพณีของแต่ละ จังหวัดแต่ละ ท้องถิ่นอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะพูดได้ไม่ทั่วถึง เอาตามเท่าได้เท่าที่มีความรู้ความ สามารถที่จะ <laughs> มีสติปัญญามาบอกมากล่าวกันได้ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังถือว่าเป็น โอกาสที่วัด ปัญจบุรพาจารย์ของเราหรือว่าวัดป่าห้าพระองค์ ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งเป็นเนื้อนาบุญ เป็นนาบุญที่ให้ทุกๆท่านได้มา หว่านพืชหว่านบุญ ซึ่งที่จะ เป็นหน่อเป็นแนว เป็นเป็นสถานที่ ถ้าเป็นนาข้าวก็เป็นนาข้าวที่จะพร้อมที่จะปลูก พร้อมที่จะหว่านพร้อมที่จะไถจะดำ ให้เกิดเป็นต้นพืชต้นข้าวเป็นเมล็ดพันธุ์ ขยายไปให้ไกลให้ไกลที่สุดนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นที่น่า อนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่จะเกิดขึ้นมาได้นี่วัดที่จะเกิดขึ้นมาได้ก็จะต้องอาศัย แรง อาศัย ศรัทธาจากพี่จากน้องอย่างที่อาจารย์สุโรจน์ได้กล่าวเมื่อเช้า เมื่อเช้าเนี่ยแรงมันมาจากไหนก็มาจากศรัทธาของพี่น้องญาติโยมนั่นแหละ เกิดจากบุญในโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุญ กฐินสามัคคีบุญผ้าป่า บุญถวายสังฆทานบุญอะไรเล็กๆน้อยๆตามฐานะตามกำลังที่เราทำได้นี่แหละ ก็เป็นบุญเป็นวาสนาเราร่วมกัน ดังนั้น เหลือเวลา เหลือเวลาอยู่อีกประมาณสักเดือนเศษๆก็จะถึงวัน ออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาวันที่ วันที่ยี่สิบสองใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดตุลาคมใช่ไหม เออเนี่ยเนี่ยนี่เดือนนี้กันยา กันยาแล้วเดือนหน้าก็ออกพรรษาแล้วตุลา เออเดือนตุลาคมเนี่ยยี่สิบเอ็ดก็ออกพรรษาแล้ว ลองนับดูมันเหลือเวลาอีกน้อยเดียวเท่านั้นเอง เอ่อการเตรียมตัวปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะฉุกละหุก เพราะว่าเราก็ยังฟังสถานการณ์บ้านเมือง ของทางราชการอยู่ว่าจะมีมาตรการอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของการ ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็จะต้องดำเนิน ไปตาม คำสั่งไปตามความ ไปตามที่ทางราชการมีมาตรการ ให้เรากระทำได้ แต่ตอนนี้ก็ยัง ยึกยึกยักยักจะทำได้หรือเปล่าทำได้หรือไม่ได้แต่เราก็ต้องเตรียมของเราไว้ก่อน พอถึงเวลาแล้วเอ้าอนุมัติให้ทำได้ ในระยะเล็กๆน้อยๆให้คนมาชุมนุมกันได้ทำบุญกันได้ ไม่เกินเท่านั้นคนเท่านี้คนก็ว่ากันไปแล้วก็ดำเนินการไป อย่างนี้เป็นต้น แล้วถึงเวลาเราก็จะได้ทำได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ก็มีประกาศให้ ให้ญาติพี่น้องคนที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินนะ ปีนี้กฐิน กฐินของเราปีนี้นี่ก็มีหน่วยงานของราชการของสำนักงาน ของสำนักงานสภากาชาด สำนักงานสภากาชาด จะร่วมเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าทางสภากาชาดก็ยัง ก็ยังนั่นอยู่เหมือนกันนะก็ยังฟังสถานการณ์อยู่ อย่างสถานท่านก็ให้กำหนดวันมาแล้วหรอว่าจะเป็นวันที่ สิบหกเดือน เดือนพฤศจิกายนหลังจากออกพรรษาแล้ว เป็นวัน ทอดกฐินสามัคคีวัดเรานะ ฝากบอกญาติพี่น้องของเราไว้ด้วยท่านใดอยากจะเป็น เจ้าภาพร่วมกันก็ขอให้รีบเอาชื่อมาลง จะได้พิมพ์อยากจะเก็บรวบรวมรายชื่อไปพิมพ์ให้เสร็จในวันสองวันนี้แหละ เพราะว่ามันเหลือเวลาน้อยถ้าถ้าไม่งั้นก็กว่าจะพิมพ์ซองได้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะเสียเวลาไปถึงทำซองเสร็จ แต่มันส่งไม่ทันมันก็เสียเวลาเปล่าๆพิมพ์มาเสียค่าเปล่าๆอันนี้ก็มีผู้ที่แจ้งความจำนง ไว้เป็นเจ้าภาพมาหลายท่านอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็มีคุณโยม คุณโยมณพล ณัฐฐาภูมิมา ร่วมทอดกฐิน เป็นเจ้าภาพต้องทอดกฐินหนึ่งกอง หนึ่งพันบาทสาธุอนุโมทนาบุญ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับคุณโยมณภา ไพรัศมีภูล ภูลกุลนะถูกไหม เออคุณโยมนภาภัยรัศมีภูลกุล ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีอีก หนึ่งพัน กองเป็นเป็นสองพันเป็นเป็นสองกอง สองพัน ก็เอาให้เจ้าหน้าที่ของเราเก็บรวบรวมรายชื่อไว้ พิมพ์ลงใน ใบฎีกา ส่วนส่วนปัจจัยนี้ให้กรรมการรวมไว้ก่อน รวมไว้ก่อนแล้วเอาไปทอดในวันในวันที่สิบหก รวมเงินรวมปัจจัยที่ที่จะได้เอาไปทอดวันที่สิบหก เนี่ย อันนี้ก็ ฝากกันไว้ แล้วก็ ปีนี้ คือมันมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากจะ เรียนให้บรรดาพี่น้องญาติโยมของเราได้ทราบ คืออันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวของอาตมา ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกฐินของ ของทางวัดนะ โปรดโปรดเข้าใจด้วยเดี๋ยวจะคิดว่า เอากฐินเอาอะไรไปปะไปปนกัน <laughs> สัมมาเลเทียเมาอันนี้ไม่ใช่ คืออาตมาตั้งใจไว้แล้วว่า จะทำบุญ ไปทอดกฐินที่วัดบ้านเกิด สองสามปีมาแล้วแต่ว่าพอมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ มีเหตุการณ์โรคระบาดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เลยเลยไม่ได้ทำ ก็ปีนี้คิดว่าจะต้องทำ มากน้อยแค่ไหนก็ต้องทำแต่เป็นการทำทำส่วนตัว ทำส่วนตัว แต่ถ้าทำส่วนตัวแล้วไม่บอกญาติบอกพี่บอกน้องก็ดูกระไรอยู่ เราถือโอกาสบอกว่าเออใครจะร่วมทำบุญก็ได้คนละบาทสองบาทใครจะ สิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทล้านล้านบาทก็ว่ามา <laughs> ก็ไม่เป็นไร คือได้บอกคือได้บอก ก็คือไปทอดกฐินสร้างกุฏิ ที่วัดบ้านเกิดที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ หกที่เจ็ด มันมันต้องเดินทางไกลนะ หกที่เจ็ดที่แปดกลับมา ก็จะทอด ทำบุญที่นั่น โดยโดยทางโดยทางส่วนตัวของอาตมาเอง ส่วนพี่น้องญาติโยมจะร่วมบุญด้วยก็อนุโมทนา ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาบุญของของทางวัดนี้ไปปะปนกับทางกองบุญกองโน้น เสร็จแล้วก็วันที่ หก เจ็ด แปดที่กฐินที่ศรีสะเกษ พฤศจิกายนนะแล้วก็กลับมาวันที่ สิบ สิบห้า สิบหก ก็ทอดที่วัดของเรานี่อันนี้เป็นวัดเป็นเป็นบุญกฐินวัดเราโดยตรง บุญกฐินวัดเราโดยตรงมารวบรวมกันทีนี้ พี่น้องญาติโยมคนในท้องถิ่น คนในหมู่บ้านคนในชุมชนมา ใครที่มีเวลาว่างก็มารวมกันอย่างที่บอกนี่แหละใครอยากจะพิมพ์ชื่อ พิมพ์ฎีกาก็ขอให้ส่งชื่อมา ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพเล็กก็ อนุโมทนาบุญได้ รีบส่งรายชื่อมาทอดที่นี่วันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกับ ก็ก็ก็มีกฐินจากผู้บังคับบัญชาจากกรมการปกครอง มาสมทบร่วมด้วย แต่จะได้มากน้อยแค่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเมื่อวานนี้เพิ่งโทรมาหา ก็บอกว่า เมื่อคราวที่แล้วเขาก็ได้ร่วมทอดผ้าป่ามาด้วยหกหมื่น เมื่อปีที่แล้วนะปีปีก่อนโน้น เป็นบุญผ้าป่ามาปีนี้เขา ก็สถานการณ์ โรคภัยก็ยังไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่เขาก็เลยบอกว่า คงจะได้อยู่สักสามสี่หมื่นบาทประมาณนี้พูดอย่างนั้น ทางกรมการปกครอง ในคือในวันที่สิบ สิบ ในวันที่สิบหก
หลวงพ่อประกาศให้หน่อย รถจอดเต็มไม่มีที่ไปเลย
เออ เออ ท่านที่เอารถเข้ามาจอดเนี่ยช่วยช่วยขยับช่วยช่วยขยับกันให้หน่อยนะ โยมวัดช่วยกันดูแลวัดให้หน่อยช่วยกันดูแลสถานที่ เพราะว่าทางที่จอดรถทางด้านหลังก็คงจะจะมี ยิ่งสายๆคนก็จะยิ่งมาเยอะเหมือนกัน ช่วยกัน